ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะฮะวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็น blank gun จากค่าย kuzey นะครับตัวนี้จะเป็น kuzey โมเดล 1911 size compact นะครับผมมาพร้อมกับกล่องเคสแบบนี้เลยนะฮะเปิดกล่องก็สไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับจะเจอกับตัวปืนนะครับตัวนี้จะเป็นปืนสี smoke นะฮะในกล่องก็จะมีตัวปืนกับคู่มือนะครับคู่มือของเขาจะเป็นคู่มือรวมของ kuzey นะครับก็จะมีเป็นสเปคของตัวปืนนะครับใช้กับกระสุน9 ม PAK นะครับบรรจุกระสุนได้9+1 นะครับแล้วก็สเปคขนาดน้ำหนักทั่วไปนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเป็นวิธีการใช้งานเป็นรูปภาพประกอบนะครับคร่าวๆแบบนี้เอง ด้านหลังก็มีแค่ไดอะแกรมนะครับมีเท่านี้เลยนะของ kuzey แทบจะไม่มีอะไรให้อธิบายเลยนะครับโอเคคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับมาดูตัวปืนก่อนถอดออกมานะฮะ ก็จะมีถุงมาให้แบบนี้ตัวนะครับ ตัวปืนตัวนี้จะเป็น kuzey นะครับ191 size compact marking ของเขาจะเป็น Colt Defender Series 90 นะครับจะมี mark 2ตัวตรงนี้นะฮะเป็น marking ร่องลึกนะครับผมตัวปืนสี smoke นะครับก่อนถ่ายทำได้ทำการเคลียร์นะฮะไม่มีกระสุนในรังเพลิงอยู่แล้วล่ะด้านหน้าลำกล้องตันนะครับมีเหล็กกั้นข้างหน้านะครับสามารถปรับระดับนะครับแรงดันของตัวปืนได้จากตรงนี้นะครับเป็นเหล็กปรับแรงดันนะครับหมุดแรงดันแล้วก็สามารถใช้ไขควงปากแบนนะครับในการขันเข้าขันออกเพื่อปรับแรงดันได้นะครับแต่อย่าถอดทิ้งนะตัวนี้สำคัญมากๆตัวปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับจับถือนี่รู้สึกว่าหนักนะครับหนักใช้ได้เลยกริปตัวนี้จะเป็นไม้แท้นะครับมีหมุดกระดุมทองนะครับโค้ตามน้ำมาให้เป็นลายแบบข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็จะมีเป็นตารางแบบนี้มาให้นะครับจับถือกระชับมือ ฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับลายเดียวกันนะเป็นไม้แท้ตัวปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะทั้งกระบอกเลยสไลด์ฝั่งขวาจะเป็นตรงนี้นะครับ marking ร่องลึกนะครับ Colt Automatic Caliber นะฮะ.45แต่ว่ากระสุนที่ใช้จริงๆนะครับจะเป็น9 ม PAK นะสำหรับ blank gun ปืนเสียงเปล่ามีขอลังปอกอยู่ข้างหลังนะครับมีลาย serration ลำกล้อง4นิ้วนะครับแต่ว่าลำกล้องเขาจะเป็นสีเงินเงานะฮะตัวปืนจะเป็นสี smoke แบบนี้เลยนะฮะส่วนควบนะครับต่างๆบูทนะครับตัวนี้แขวนสไลด์ไกนะครับ safety ต่างๆก็จะเป็นสีเงินเงาโครเมียมนะครับตัดกับตัวปืนที่เป็นสี smoke มีศูนย์เล็งด้านหลังมาให้นะครับผมพวก safety นกสับใช้งานได้จริงนะครับนี่ นกสับเวลาเราไม่ง้างนกไม่สามารถขึ้นตัว safe ได้นะครับผมเราต้องง้างนกให้นกล้มแบบนี้ก่อนถึงจะสามารถเข้า safe ได้ safety ก็มี2ฝั่งนะครับนี่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับถนัดขวาถนัดซ้ายก็เข้าจากฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับแบบนี้นะเมื่อเข้า safe แล้วกดไกกดหลังอ่อนปืนไม่ทำงานนะครับเอา safe ลงกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงานนะครับต้องกดหลังอ่อนพร้อมกับเหนี่ยวไกในท่านี้นะครับ ในท่าพร้อมยิงนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเข็มแทงชนวนนะครับตัวนี้เข็มแทงชนวนเหล็กแท้นะฮะโอเคปืนก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูน้ำหนักกันบ้างนะครับสำหรับน้ำหนักตัวปืนนะฮะขออนุญาตเอากล่องออกก่อนแล้วกัน ตัวปืนตัวนี้วัสดุเป็นโลหะนะครับน้ำหนักก็ น่าจะเยอะน่าดูนะครับ อยู่ที่ 1,054 กรัมนะครับกิโลกว่าเลยนะ ปืนมีขนาดกำลังดีนะครับแล้วก็น้ำหนักถือว่าใช้ได้ ตัวลำกล้องปืนนะครับวัดเป็นนิ้วนะฮะอยู่ที่4นิ้วนะครับตามนี้เลย4นิ้วพอดีเลยความยาวโดยรวมของตัวปืนจะอยู่ที่ประมาณหลังอ่อนนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ 7.8 นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับ ความกว้างก็อยู่ตรง safety นะครับ safety อยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับประมาณนี้ ตัวปืนนะครับเวลาใช้งานแล้วก็ปลด magazine นะครับปลดออกมาแบบนี้แล้วก็เติมกระสุนกระสุนที่ใช้จะเป็นลูก9 มม PAK แบบนี้นะครับไม่มีหัวกระสุนนะอันนี้ปลอกทองบรรจุเข้าไป อันนี้ปลอกเงินนะครับปลอกเงินท้ายก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปลอกเงินตัวใหม่นะครับหรือว่าลูก600 บาร์นะครับตัวนี้จะมีการ taper ข้างหน้าตรงปากของตัวกระสุนก็จะมีความใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นแล้วก็ด้านหลังเป็นสีแบบนี้นะครับเงินกับทอง สามารถบรรจุได้9+1 นัดนะครับเมื่อเราบรรจุเข้าไปเราจะใช้งานแล้วก็นำเข้ามาแล้วก็ขึ้นลำนะครับ จากนั้นก็เหนี่ยวไกปั้งปั้งปั้งเป็นแบบ semi-auto นะครับเดี๋ยวผมคัดปลอกให้ดูก่อน ลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปทดสอบยิงจริงๆกันให้ดูเลยนะครับ ทดสอบยิงแบงค์กันตัวนี้นะครับ kuzey 191 ลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ size compact ใช้งานก็ปลด magazine นะครับแล้วก็เติมกระสุนนะลำกล้องตันนะครับผมแบงค์กันปืนเสียงเปล่ามีจุกแรงดันด้านหน้านะฮะกระสุนที่ใช้ก็จะไม่มีหัวกระสุนนะครับมีแต่เสียงเปล่าเท่านั้น ลองทดสอบยิงสัก3นัดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับผมทดสอบระบบนะครับเข้า safe เหนี่ยวไกหลัง on ไม่ทำงานนะครับกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงาน ลองยิงจริงๆดูนะครับ โอเคนะครับลูกหมดค้างสไลด์นะครับควันขโมงเลยนะเสียงดังมากๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับผม ก็ได้ทดสอบยิงมาเรียบร้อยนะครับปืนตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมยิงไม่มีติดขัดเลยนะเสียงก็ดังสะใจมีแรง recoil พอสมควรนะครับโอเคหลังจากนี้เราจะมาล้างนะครับล้างทำความสะอาดกันหนึ่งเลยเราต้องเคลียร์ปืนนะครับไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะฮะแล้วก็ปลด magazine ออกมาเคลียร์ ลั่นไกทิ้งในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับผมวิธีการถอดนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้เราต้องบิดตัวนี้ก่อนนะครับ เอาผ้ามารองไว้แบบนี้นะครับเอาผ้ามารองแล้วก็กด ตัวบูทนะครับพร้อมกับบิดมาด้านขวามือของเรานะครับแต่ว่าถ้ามันบิดไม่ได้แบบนี้นะครับในตัว4นิ้วมักจะเจอนะให้เราใช้ค้อนยางนะครับช่วยในการเคาะแบบนี้นะ เคาะตัวบูทประคองนะครับลำกล้อง เคาะแบบปัดเป็นด้านข้างนะฮะปัดมาให้มันตรงก่อน บูทให้ตรงก่อนนะครับ พอตรงนี้แล้วเราจะสังเกตด้านในนะครับมันจะมีติ่งยังไม่ออกใช่ไหมครับให้เราคว่ำลงมาแล้วก็กดลำกล้องไว้กับโต๊ะแบบนี้ ดึงขึ้นนี่นะครับเรียบร้อยมันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับจากนั้นเราเอาสไลด์ไว้อย่างนี้นะครับนิ้วกดไว้ แล้วก็ยกตัวลำกล้องขึ้นมาแบบนี้ พร้อมกับปลดสไลด์ลงนะครับ เลื่อนมาเอา ตัวแขวนสไลด์นะครับให้ตรงกับร่องตรงนี้นะฮะเรามากดฝั่งขวานะครับตรงนี้ กดพร้อมกับดูให้มันตรงกันก่อนยกขึ้นถอดตัวแขวนสไลด์ออกมานะฮะเราก็เลื่อนสไลด์มาด้านหลังยกขึ้นค่อยๆปล่อยไปข้างหน้านะครับนี่แล้วก็นำบูทออกมานี่นะครับเท่านี้เองนะฮะตัวปืนมาดูกันว่ามีชิ้นส่วนไหนที่เป็นเหล็กแท้กันบ้างเริ่มจากแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเป็นเหล็กแท้ทั้งอันเลยนะฮะ โหติดแน่นเลยนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนนะครับแม่เหล็กดูดติดแต่ว่าจะติดเบาๆนะครับตัวนี้ มันจะติดจากเหล็กกั้นภายในนะครับมันจะมีเหล็กกั้นยาวมาตรงนี้เลยนะครับทำให้แม่เหล็กสามารถติดได้แต่ก็ไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ติดได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นนะครับด้านหลังตัวนี้ขาเตะอันนี้เหล็กทั้งชิ้นนะครับผมแม่เหล็กดูดติดนะฮะเหล็กทั้งชิ้นเลยตัวนี้ก็เช่นกันนะครับแข็งแรงทนทานส่วนอื่นไม่ติดนะครับเป็นอัลลอยนะครับอลูมิเนียมอัลลอย แล้วก็ตรงนกสับนะครับจะฝังเป็นเหล็กมาให้นะครับตัวนี้ ฝังมาให้ตรงนกสับก็ประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปจะเป็นตัวสไลด์นะครับสไลด์เป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็กแท้นะจะเป็นเหล็กผสมหรือว่าอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ ส่วนห้องเข็มตัวนี้แม่เหล็กติดเบาๆนะครับจะติดจากตรงเข็มด้านในนะครับเข็มแทงชนวนนะฮะนี่เข็มแทงชนวนตัวนี้เป็นเหล็กแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ขอล้างปอกนะครับที่เป็นเหล็กแท้นะครับนี่ ขอล้างปอกเหล็กแท้โอเค วิธีการทำความสะอาดนะครับลืมไปตัวนี้ก่อน ไกหลอดเหล็กทั้งอันนะฮะลืมบอกไป วิธีทำความสะอาดเราก็จะต้องหาอะไรมาลองกันก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ 191 ก็ชิ้นส่วนจะเยอะนิดนึงนะครับเยอะกว่ารุ่นอื่น เราก็จะฉีดด้วยน้ำยาทีบอน007นะครับตัวนี้สรรพคุณไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนนะครับไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์ฉีดได้ทั้งกระบอกเลยนะครับฉีดปืนจริงก็ได้นะครับล้างปืนจริงได้ตัวนี้แถมผ้ามาให้นะฮะอันนี้กระป๋องนี้ผมถอดไปแล้วล่ะ ก็จะฉีดเข้าไปนะครับสังเกตตรงเขม่านะ นี่นะครับฉีดปุ๊บหลุดปั๊บนะครับ ไม่มีกลิ่นนะตัวเนี้ย ไม่มีกลิ่นโดนมือได้นะครับน้ำยา ฉีดแล้วเราก็ใช้ตัวแส้นะครับในการขัดช่วยนะ นี่นะครับขัดช่วยเขม่าก็จะหลุดออกมาง่ายขึ้นนะครับผมขัดในรังเพลิง บิดบิดเข้าไปนะครับตามซอกต่างๆนะครับ ประมาณนี้ มาสมมุติว่าเราขัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งครับเห็นไหมมันจะหลุดตามเลย หลุดง่ายได้นะครับแล้วก็จะใช้เป็นผ้านะครับผ้า ทำความสะอาดตัวนี้เช็ดตามนะครับ แค่นี้เองนะครับพวกคราบเขม่าก็หลุดออกมาเลย ง่ายได้นะครับโอเคอันนี้ช่วงล่างนะครับเช็ดเรียบร้อยแล้วสมมติว่าเช็ดเสร็จแล้วกันถ้ามีเวลาเพื่อนๆก็สามารถเช็ดได้นานกว่านี้นะครับอันนี้ผมเช็ดให้ดูเป็นตัวอย่างกันก่อนนี่สังเกตเขม่านะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปแล้วก็ใช้แส้เหมือนกันนะครับขัด แส้ตรงนี้มันสามารถลงเข้าไปลึกนะครับเห็นไหมลงเข้าไปในร่องต่างๆได้ แล้วก็ขัด จากนั้นก็ฉีดซ้ำนะครับ ฉีดซ้ำมันก็จะไหลออกมาเลยนี่นะครับพวกคราบเขม่า ดำๆนี่นะครับแล้วก็เช็ดออกมาซึ่งสีสโมกอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับแต่นี่เห็นไหมเช็ดออกมาเกลี้ยงเลย เรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะฮะ แล้วก็แมกกาซีนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะชอบเป็นเขม่าของ191แล้วก็เช็ดออกมาได้นะครับนี่เช็ด แล้วก็ใช้แส้ช่วย ใช้แส้ช่วยนะครับแล้วก็ฉีดซ้ำอีกทีนึง จากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับนี่ทำให้ดูคร่าวๆนะเห็นไหม หลุดออกมาง่ายได้นะครับสำหรับพวกคราบเขม่าแบงกันนะครับเพราะว่าดินของเขาจะเป็นดินพุนะครับไม่ใช่ดินปืนที่ว่าเหมือนกับปืนจริงนะครับจึงทำให้มีเขม่าเยอะนั่นเองนะฮะ โอเคจากนั้นวิธีการประกอบกลับนะครับให้เราใส่บูทกับตัว ให้สังเกตนะครับตัว guide rod ของเขา สปริงของเขาด้านหลังจะเป็นแบบเล็กนะครับรูเล็กด้านหน้าจะใหญ่กว่านะครับอย่าใส่สลับด้านกันนะด้านหน้าต้องใหญ่ด้านหลังต้องเล็กนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวบูทตัวนี้ประคอง guide rod นะฮะ ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ เงยหน้าตรงกระปากลำกล้องนะครับชี้ขึ้นฟ้าเอาตัวสไลด์ใส่นะครับที่ผมประกอบ guide rod กับสปริงก่อนนี่เพราะว่ามันจะประกอบง่ายกว่านั่นเองนะฮะบางคนก็เอาใส่ทีหลังนะแล้วแต่สูตรเลย เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ผลักเข้ามา ให้ตรงร่องนี้ตรงกันนะครับแล้วก็เอาตัว แขวนสไลด์นะครับใส่เข้ามาให้มันตรงกัน นี่นะครับตรงกันละเรากดเข้าไปแปะ อย่าลืมนะครับยกปลายลำกล้องเชิดขึ้นมาอย่างนี้ตลอดนะฮะอย่าเอาปลายลำกล้องลงนะครับ แล้วก็ประกอบบูทนะครับเอาวางกับพื้นผ้ารอง เอาบูทใส่เข้าไปนิ้วกดนะครับ เอาบูทลำกล้องใส่ตามนะครับแบบนี้ อันนี้ต้องระวังนะครับทำในพื้นที่ปิดนะห้ามทำข้างนอกเดี๋ยวบูทมันจะกระเด็นหายจากนั้นเราก็ใช้ค้อนนะครับ เคาะนะครับเคาะกลับที่เดิม ใช้เป็นค้อนยางเท่านั้นนะครับค้อนอย่างอื่นเดี๋ยวมันเป็นรอย เรียบร้อยนะครับลั่นไกประมาณนี้ ขึ้นลำนะครับถ้าขึ้นลำแขวนสไลด์ได้นะครับแล้วก็ลั่นไกได้แสดงว่าประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเคก็มีเท่านี้นะครับผมบางตัวตัว4 นิ้วก็อาจจะถอดง่ายกว่านี้นะถ้าตัวถอดยากให้ใช้ค้อนยางนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะแนะนำได้นะฮะ ก็สำหรับแบงค์กันรุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ของจะหมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วแบงค์กันพวก kuzey 191 นะฮะเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับเพราะว่ารอบนี้แบงค์กันหมดแล้วหมดเลยนะครับเขาไม่ให้นำเข้าแบงค์กันอีกต่อไปแล้วนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ